Existential Therapy หรือการบำบัดแบบอัตถิภาวนิยม ผู้ก่อตั้งหรือริเริ่มแนวคิดและบุคคลที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง ผู้ก่อตั้งแนวคิดอัตถิภาวนิยม เซอร์เรนเกียเกอร์การ์ด ริเริ่มตั้งแต่คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ฟรีดริช นีทเช ริเริ่มคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย สอง นักปรัชญาที่พัฒนาแนวคิดอัตถิภาวนิยม เอ็ดมันด์ ฮุสเซิร์ล ริเริ่มคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด คาร์ล จัสเปอร์ ริเริ่มคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ฌองพอล ซาร์เตอร์ ริเริ่มคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เกเบรียล มาร์เซล ริเริ่มคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม สาม บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการบำบัดแนวอัตถิภาวนิยม วิกเตอร์ แฟรงเคิล ริเริ่มคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นผู้พัฒนาโลโกเทอราพี ซึ่งเน้นการค้นหาความหมายในชีวิต อ้างอิงจากประสบการณ์ในค่ายกักกันนาซีที่เขาพบว่าผู้ที่มีความหมายในชีวิตจะสามารถอยู่รอดได้แม้ในสถานการณ์ที่เลวร้าย โรโล เมย์ ริเริ่มคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เออร์วิน ยาลอม ริเริ่มคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึงปัจจุบัน ต่อไปเราจะมาดูประวัติเพิ่มเติมของวิกเตอร์ แฟรงเคิลผ่านวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
วิกเตอร์ แฟรงเคิลนักจิตวิทยาและนักปรัชญาผู้ค้นพบความหมายท่ามกลางความมืดมน สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะเดินทางเข้าสู่โลกความคิดของวิกเตอร์ แฟรงเคิลนักจิตแพทย์ นักปรัชญาและผู้รอดชีวิตจากค่ายกักกันนาซี ผู้สร้างแนวคิดว่าด้วยการค้นหาความหมายของชีวิต หรือที่รู้จักกันในชื่อโลโกเทอราพี แม้จะเผชิญหน้ากับความโหดร้ายและทุกข์ทรมานอันไร้ขอบเขต เขากลับค้นพบว่ามนุษย์ทุกคนมีพลังในการสร้างความหมายให้กับชีวิตของตนเอง ชีวประวัติจากค่ายกักกันสู่โลกแห่งจิตวิทยา การเกิดและการศึกษา วิกเตอร์ แฟรงเคิลเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย ตั้งแต่วัยเยาว์เขามีความสนใจในจิตวิทยาและปรัชญาอย่างลึกซึ้ง เขาศึกษาด้านจิตเวชศาสตร์และจิตวิทยาในมหาวิทยาลัยเวียนนา และมีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกับนักจิตวิทยาชื่อดังอย่างซิกมุนด์ ฟรอยด์และอัลเฟรด แอดเลอร์ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แฟรงเคิลเป็นชาวยิวเขาถูกส่งตัวไปยังค่ายกักกันของนาซีพร้อมครอบครัว เขาสูญเสียคนที่รักอย่างไม่อาจเรียกคืนแต่ในความโหดร้ายเขากลับทดลองแนวคิดทางจิตวิทยากับตนเอง และสังเกตพฤติกรรมของผู้คนรอบข้างเพื่อหาคำตอบว่ามนุษย์จะยังคงยึดมั่นในความหมายของชีวิตได้อย่างไร ในสถานการณ์ที่ไร้มนุษยธรรม แนวคิดโลโกเทอราพี ค้นหาความหมายในความทุกข์ แกนแห่งความหมาย โลโกเทอราพีเป็นแนวทางทางจิตวิทยาที่เน้นความหมาย แฟรงเคิลเชื่อว่าปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้มนุษย์มีชีวิตรอดและก้าวข้ามความทุกข์ยากคือการค้นหาความหมายในสถานการณ์ที่พวกเขาเผชิญ เสรีภาพภายใน แม้มนุษย์จะถูกกดขี่หรือไม่มีอิสระภายนอก แต่ไม่มีใครสามารถพรากอิสระทางจิตใจได้ เราสามารถเลือกทัศนคติของตนเองต่อความทุกข์ หากเราหาความหมายในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ แม้จะเลวร้ายเพียงใด เราก็จะเข้มแข็งขึ้นและอยู่รอดได้ สาม หนทางสู่ความหมาย แฟรงเคิลชี้ว่าเราค้นหาความหมายได้จาก หนึ่ง การสร้างสรรค์งานหรือผลงานให้แก่โลก สอง การสัมผัสประสบการณ์หรือความรักที่มีต่อคนอื่น สาม การยอมรับความทุกข์และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นความมีคุณค่า ผลงานสำคัญ Man's Search for Meaning หนังสืออันโด่งดังของแฟรงเคิลที่เขียนขึ้นหลังสงครามเล่าถึงประสบการณ์ในค่ายกักกัน และเสนอแนวคิดโลโกเทอราพี หนังสือเล่มนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในงานเขียนทรงคุณค่าที่ช่วยปลดปล่อยผู้คนจากความทุกข์ทางใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อ่านทั่วโลก คำสอนและอิทธิพล การเลือกทัศนคติ แฟรงเคิลสอนว่าแม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่เรายังมีอิสระที่จะเลือกวิธีมองความเจ็บปวดนั้น เราจะให้คุณค่าหรือความหมายเชิงบวกแก่เหตุการณ์ต่างๆได้เสมอ ความมุ่งมั่นในชีวิต เขาเน้นว่ามนุษย์ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยอดีต หรือสถานการณ์รอบข้างแต่สามารถกำหนดความหมาย และทิศทางในอนาคตด้วยตนเอง มรดกทางความคิด วันนี้แนวคิดของวิกเตอร์แฟรงเคิลยังคงได้รับความสนใจ และนำไปใช้ในหลายสาขา ไม่ว่าจะเป็นการบำบัดจิตใจ การพัฒนาตนเอง การนำทางองค์กร หรือการเรียนรู้ในชีวิตประจำวัน คำสอนของเขาย้ำให้เราตระหนักว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราสามารถหาความหมายให้ชีวิตได้เสมอ บทส่งท้าย วิกเตอร์แฟรงเคิลชายผู้ผ่านความเลวร้ายเหนือคำบรรยาย สอนให้เรารู้ว่าความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ภายนอกเท่านั้น แต่มาจากการตีความและมุมมองภายในของเราเอง เมื่อเราเลือกที่จะมองความทุกข์เป็นความท้าทาย เราก็จะพบว่าแม้ในความมืดมนเรายังสามารถจุดประกายความหมาย และแสงสว่างให้ชีวิตได้เสมอ
ต่อมาจะเป็นหลักการแนวคิดทฤษฎีนะคะ การบำบัดแบบอัตถิภาวนิยมมีพื้นฐานมาจากแนวคิดอัตถิภาวนิยม ซึ่งเป็นทฤษฎีปรัชญาที่มองว่าบุคคลเป็นตัวแทนที่มีอิสระและมีความรับผิดชอบ ซึ่งมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของตนผ่านการกระทำตามเจตจำนง หนึ่ง เสรีภาพ คือ ผู้คนมีเสรีภาพและความรับผิดชอบในการสร้างชีวิตที่มีความหมาย สอง ความโดดเดี่ยว คือสุดท้ายแล้วผู้คนก็ต้องอยู่คนเดียว สาม ความไร้ความหมาย คือชีวิตอาจดูไร้ความหมาย สี่ ความตาย คือไม่มีใครสามารถหนีความตายพ้นไปได้ค่ะ ธรรมชาติของมนุษย์ตามมุมมองของแนวคิดทฤษฎี หนึ่ง แนวคิดอัตถิภาวนิยม มนุษย์ไม่มีธรรมชาติที่ถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิด แต่ต้องสร้างความหมายให้ชีวิตด้วยตัวเอง เสรีภาพและความรับผิดชอบเป็นสิ่งสำคัญ มนุษย์ต้องเลือกเส้นทางของตนเอง มนุษย์เผชิญกับความวิตกกังวลอัตถิภาวะ เพราะต้องเผชิญกับความตายและความไร้ความหมายของชีวิต ตัวแทนสำคัญ คองเปอร์ชาร์เตอร์ เซอร์เรนเกียเกอร์การ์ด และมาร์ตินไฮเดเกอร์ สอง แนวคิดจิตวิเคราะห์ ธรรมชาติของมนุษย์ถูกกำหนดโดยแรงขับทางจิตใต้สำนึก เช่น สัญชาตญาณทางเพศและความก้าวร้าว จิตใจแบ่งเป็นอิด อีโก้ และซูเปอร์อีโก้ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการกำหนดพฤติกรรม พฤติกรรมของมนุษย์มักได้รับอิทธิพลจากประสบการณ์ในวัยเด็ก ตัวแทนสำคัญ ซิกมันด์ ฟรอยด์ คาร์ล ยุง และเอริก อีริกสัน สาม แนวคิดพฤติกรรมนิยม ธรรมชาติของมนุษย์ถูกกำหนดโดยสิ่งแวดล้อมและการเรียนรู้ผ่านกระบวนการกระตุ้นและตอบสนอง พฤติกรรมทั้งหมดสามารถอธิบายได้จากการเสริมแรงและการลงโทษ มนุษย์ไม่มีเจตจำนงเสรี แต่ถูกควบคุมโดยเงื่อนไขภายนอก ตัวแทนสำคัญ บี เอฟ สกินเนอร์ จอห์น วัตสัน และอีวาน พาฟลอฟ สี่ แนวคิดมนุษยนิยม มนุษย์มีศักยภาพที่จะเติบโตและพัฒนาอย่างเต็มที่ Self-actualization มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีคุณค่าและมีอิสระในการกำหนดเส้นทางชีวิตของตนเอง การเติมเต็มศักยภาพเป็นเป้าหมายสูงสุดของมนุษย์ ตัวแทนสำคัญ คาร์ล โรเจอร์ และเอบราแฮม มาสโลว์ ห้า แนวคิดชีววิทยาและวิวัฒนาการ ธรรมชาติของมนุษย์ถูกกำหนดโดยพันธุกรรมและกระบวนการทางชีววิทยา พฤติกรรมของมนุษย์วิวัฒนาการขึ้นเพื่อเอื้อต่อการอยู่รอดและสืบพันธุ์ อธิบายพฤติกรรมมนุษย์โดยใช้หลักการของธรรมชาติเลือกสรร Natural Selection ตัวแทนสำคัญ ชาร์ลส์ ดาร์วิน และเดวิด บัต หก แนวคิดสังคมวัฒนธรรม ธรรมชาติของมนุษย์ถูกกำหนดโดยบริบททางสังคม วัฒนธรรม และประสบการณ์ทางสังคม การเรียนรู้และพฤติกรรมถูกกำหนดโดยกฎเกณฑ์ของสังคม และปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคล กระบวนการปรึกษาและขั้นตอนการปรึกษาของแนวคิดทฤษฎี กระบวนการของนักบำบัดอัตถิภาวนิยม นักบำบัดที่ใช้จิตบำบัดแบบอัตถิภาวนิยมจะไม่เน้นการวิเคราะห์อดีตของผู้รับการบำบัดเป็นหลัก แต่จะใช้อดีตเป็นเครื่องมือเพื่อช่วยให้บุคคลตระหนักถึงเสรีภาพในการเลือกและความรับผิดชอบในปัจจุบัน ขั้นตอนสำคัญของกระบวนการบำบัด หนึ่ง การสำรวจตนเองและทางเลือกในปัจจุบัน นักบำบัดจะช่วยให้บุคคลสำรวจเลือกทางที่มีอยู่ในขณะนี้ โดยไม่ติดอยู่กับอดีตหรือความรู้สึกผิด การมองย้อนกลับไปยังอดีตจะทำเพื่อให้เข้าใจถึงรูปแบบการตัดสินใจและความเชื่อที่มีอิทธิพลต่อปัจจุบัน สอง การรับรู้ผลของการเลือกและความเชื่อในอดีต นักบำบัดและผู้รับการบำบัดจะทำงานร่วมกันเพื่อพิจารณาผลลัพธ์ของการตัดสินใจในอดีต จุดมุ่งหมายคือการตระหนักรู้ตนเอง และเข้าใจว่าทางเลือกต่างๆนำไปสู่อะไร สาม การตระหนักถึงเสรีภาพและความรับผิดชอบ บุคคลจะได้รู้ว่าตนเองไม่ได้ถูกกำหนดมาตายตัวและมีอิสระในการสร้างความหมายในชีวิต การบำบัดจะช่วยให้บุคคลปลดปล่อยตนเองจากข้อจำกัดที่ตนเองสร้างขึ้น เช่น ความกลัว ความวิตกกังวล หรือค่านิยมที่ปลูกฝังมา สี่ การปลดพันธนาการจากอดีตเพื่อดำรงอยู่ในปัจจุบัน เมื่อบุคคลเข้าใจว่าตนเองไม่ถูกกำหนดให้เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยตายตัว เขาจะสามารถใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อย่างอิสระมากขึ้น การมีอยู่ในปัจจุบัน ขณะ Being in the Moment เป็นหัวใจสำคัญของกระบวนการบำบัด ห้า การเข้าถึงอิสรภาพที่แท้จริง เมื่อบุคคลตระหนักถึงพลังในการเลือกและกำหนดชีวิตของตนเอง เขาจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างแท้จริง เป้าหมายสูงสุดของการบำบัดคือการมีอยู่ที่แท้จริง Authentic Existence และการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายตามที่ตนเองเลือก เทคนิควิธีที่นำมาใช้ในการปรึกษา เทคนิคการบำบัดอัตถิภาวะนิยม การสนทนาแบบเปิดและโต้ตอบ ซึ่งเน้นการสื่อสารสองทางโดยไม่ตัดสินด้วยความซื่อสัตย์และไว้วางใจ การมีสติคือการอยู่กับปัจจุบันในปัจจุบันแทนที่จะหยุดนิ่งอยู่กับอดีตหรือหมกมุ่นกับอนาคต การตั้งคำถามเชิงปรัชญา การถามคำถามที่เกี่ยวกับความหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าของชีวิต และการแบ่งปันความเชื่อของคุณเกี่ยวกับความหมายของชีวิตว่าคืออะไร การปฏิบัติต่อประสบการณ์ทั้งหมดอย่างเท่าเทียมกัน คือการหลีกเลี่ยงการปฏิเสธหรือการจัดอันดับประสบการณ์ตามลำดับความสำคัญ การหลีกเลี่ยงป้ายกำกับ คือการสร้างกรอบประสบการณ์ใหม่ว่าไม่ใช่ดีหรือไม่ดี แต่เป็นประสบการณ์ที่คุณสามารถตรวจสอบทางเลือกของคุณ และสร้างทางเลือกใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์และการสำรวจ คือการมองทางเลือกที่หลากหลายและสำรวจอย่างเปิดเผย และซื่อสัตย์ว่าทางเลือกแต่ละทางอาจนำคุณไปสู่จุดใด การยอมรับการเปลี่ยนแปลง ยอมรับว่าเป้าหมายสามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่อความหมายของชีวิตเปลี่ยนไป การเลือกตามบริบท คือการพิจารณาทางเลือกของคุณ ไม่เพียงแต่ในแง่ของความรู้สึกของคุณเอง แต่ยังรวมถึงความสัมพันธ์ สังคม และโลก บรรณานุกรมอ้างอิง ที่มาจาก Verywell Health ลุงตี๋ Inspiration Existential Therapy และ Good Therapy ต่อมาจะเป็นบทคัดย่อนะคะ บทคัดย่อที่หนึ่ง จากการวิจัยนี้มุ่งศึกษาผลของชุดกิจกรรม และแนะแนวตามทฤษฎีอัตถิภาวานิยม ที่มีผลต่อการพัฒนาความตระหนักรู้ในตนเองของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในโรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ วัตถุประสงค์หลักก็คือ หนึ่ง เปรียบเทียบระดับความตระหนักรู้ในตนเองของนักเรียนก่อนและหลังเข้าร่วมกิจกรรม สอง เปรียบเทียบระดับความตระหนักรู้ในตนเองระหว่างกลุ่มที่ได้รับกิจกรรมและกลุ่มที่ไม่ได้รับ วิธีการวิจัยใช้กลุ่มตัวอย่างนักเรียน หกสิบสี่ คน แบ่งเป็น สอง กลุ่ม ซึ่งเป็นกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุม ใช้แบบวัดความตระหนักรู้ในตนเองและวิเคราะห์ด้วยสถิติทางการศึกษา ผลการวิจัยพบว่านักเรียนที่ได้รับชุดกิจกรรมแนะแนวตามทฤษฎีอัตถิภาวานิยม มีระดับความตระหนักรู้ในตนเองสูง อย่างมีนัยสำคัญเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้รับการแนะแนว สรุปได้ว่าการใช้กิจกรรมแนะแนวตามทฤษฎีอัตถิภาวานิยม สามารถช่วยให้นักเรียนมีความเข้าใจและตระหนักรู้ในตนเองมากขึ้น ซึ่งอาจเป็นแนวทางที่มีประโยชน์สำหรับการแนะแนวในโรงเรียน ต่อมาจะเป็นบทคัดย่อที่สองนะคะ จากการวิจัยนี้ศึกษาผลของการปรึกษากลุ่มแนวอัตถิภาวนิยม ที่มีต่อการตระหนักรู้ในตนเองของนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น โดยแบ่งนักเรียนออกเป็นสองกลุ่ม หนึ่ง กลุ่มการทดลอง ได้รับการปรึกษาแบบอัตถิภาวนิยม สอง กลุ่มควบคุม ได้รับการแนะแนวตามปกติ ผลการวิจัยนะคะ พบว่านักเรียนกลุ่มที่ได้รับการปรึกษาอัตถิภาวนิยม มีระดับการตระหนักรู้ในตนเองสูงขึ้น อย่างมีนัยสำคัญ มีความแตกต่างของระดับการตระหนักรู้ในตนเองระหว่างกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุม จะสรุปได้ว่าการปรึกษากลุ่มแนวอัตถิภาวนิยม จะช่วยพัฒนาการตระหนักรู้ในตนเองของนักเรียนได้ดีกว่าการแนะแนวแบบปกติ ซึ่งจะสามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการพัฒนานักเรียนด้านจิตวิทยาและการให้คำปรึกษาได้ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง นายพงศภัค เจียงภูเขียว รหัสนิสิต หกเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์สี่สองสอง สอง นางสาวมุทิตา ศรีดาภา รหัสนิสิต หกเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์สี่สองเจ็ด สาม นางสาวลัคนา สมพร รหัสนิสิต หกเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์สี่สองแปด